สวัสดีค่ะ คือใช้เซรั่มของไหมทอง LERRICHS มานะคะ ก็โอเคค่ะ ใช้ดีมาก คือจากหน้าที่ว่าเคยมีรอยตีนกาหรือว่ามีฝ้ามีจุดอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะค่อยๆเลือนหายไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้ประจำมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว จากที่ว่าเป็นคนที่ว่า หน้าเมื่อก่อนจะมีจุดมีด่างมีจุดดำบ้างอะไรบ้างเงี้ยฝ้าแต่ฝ้าไม่มีรอยตีนกาจะมี ซึ่งพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย รอยตีนกาจะไม่มีจะหายไปนะคะ คือใช้มาแต่ถ้าว่าพูดถึงว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะเห็นผลแค่ระยะ เร็ว มันจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าถ้าเราใช้ตลอดมันก็โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้เองกับตัวเองเนี่ยค่ะ แต่ว่า ได้ผลดีมาก จากที่ว่าหน้าเคยเป็นกระเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้หน้านี่จะใส นะคะ พวกจุดพวกกระพวกจุดอะไรก็ค่อยๆหายไป ค่อยๆหายไป ซึ่งตอนนี้อายุ60กว่าแล้ว แต่ว่าพวกรอยตีนกาหรือว่าพวกกระพวกอะไรเนี่ยจะน้อยมาก ใช้มานี่ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วค่ะ มันก็คือเราใช้ต่อเนื่องมาตลอด มันจะใช้ดีมาก คือเราจะใช้ทาก่อนนอน นะคะ ก่อนนอนเนี่ยคือล้างหน้าทำความสะอาดหน้าให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือใช้ตัวนี้ประมาณ2หยดทาให้ทั่วใบหน้า มัน <coughs> ตัว ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะซึมเข้าเนื้อผิวเราเร็วมาก แล้วก็จะไม่เหนอะหนะไม่อะไร คือใช้มาตลอดอะค่ะ คือไม่ได้ใช้อย่างอื่น ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ก็โอเคค่ะ หน้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยหน้าจะใส แล้วก็จะเนียน ซึ่งทุกคนก็เห็นหน้าก็จะทักว่า เอ๊ะทำไมหน้าเนียนจัง
คนไม่เชื่อว่า60ฝ่าสุดยอดค่ะสุดยอด